ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาต่อกันที่ ACL ELITE นะคะ <coughs> เรื่องนี้ก็คือเรื่องใหญ่ เพราะว่าอะไร คืนวันอาทิตย์ที่ 27 ที่ผ่านมานะคะ ทุกคนก็เป็นการแข่งขันคู่สุดท้ายนะคะ ในรอบ 8 ทีมนะคะ ของรายการ ACL ELITE ในฤดูกาลนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นการเจอกันนะคะของทีมจาก กาตาร์นะคะ ทีมอัลซาร์แล้วก็ทีมจากญี่ปุ่นนะคะ ทีมคาวาซากิฟอนทาเล่นะคะ ทุกคนคือก่อนแข่งเนี่ยหลายคนบอกว่าก็สูสีกันเพราะว่าทีมจากกาตาร์เนี่ยเหมือนกับว่าเขาไม่ได้แบบมีตัวเลิศๆเท่ากับทีมซาอุที่แข่งไปก่อนหน้านี้นะคะ นั่นแหละแต่ก็เราก็ไม่ได้อะไรเราก็แค่จะดูเพื่อความสนุกสนานเฉยๆนะคะทุกคนแล้วก็ <laughs> คือ มารินอสอีฉันอะมันตกรอบไปแล้วใช่ปะแต่อีฉันก็แบบแม่งแล้วถ้าเกิดคาวาซากิฟอนทาเล่มันเข้ารอบทำไงวะเนี่ยสงสัยจะอิจฉาก็คือไฟอิจฉามันลุกโชนจริงๆทุกคนเพราะว่าฟอนทาเล่เอาชนะเอาซาร์ไปได้นะคะทุกคนก็ในการแข่งขันเนี่ยในเกมอะนะคะก็เป็นทางคาวาซากิฟอนทาเล่เนี่ยทำประตูขึ้นนำก่อนด้วยนะทุกคนขึ้นนำก่อน 1-0 ช่วงแบบ ต้นเกมเลยอะจำไม่ได้ว่าก่อน 10 นาทีหรือเปล่านะคะแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานก็โดนตีเสมอนะคะเอาซ้ายก็มาตีเสมอได้บุกกันไปบุกกันมานะคะซึ่งเท่าที่ดูอะไอตัวฟอนทาเล่เองอะสู้ได้นะคะทุกคนแล้วก็ทางอัลซาร์เขาก็มีตัว playmaker แต่ว่าดูเหมือนว่าทาง คาวาซากิฟอนทาเล่อะปิดช่องทางการทำเกมของตาคนหัวฟูๆที่เป็น playmaker อะนั่นแหละก็เลยทำให้ประสิทธิภาพในการ จู่โจมวะในการโจมตีของอัลซาร์อ่ะ ใช้ได้ไม่เต็มที่นะคะแล้วก็คาวาซากิฟอนทาเล่เวลาที่เขาโต้กลับเขาทำได้ด้วยไงก็เลยแบบ คือโต้กลับแล้วมันเปลี่ยนเป็นประตูเป็นสกอร์ได้อะแต่ว่ามารินอสของอีฉันเนี่ยตอนที่แข่งเนี่ยมันก็มีจังหวะโต้กลับเหมือนกันแต่ว่าเราคือแบบทำให้มันเป็นประตูให้มันเกิดขึ้นไม่ได้นะคะทุกคนเราก็เลยตกรอบไป ทีนี้กลับมาที่ฟอนทาเล่นะคะก็ฟอนทาเล่ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็น 2-1 นะคะแล้วก็ใกล้จะจบแล้ว อัลซาร์ก็ไม่ยอมเว้ย มันก็มาตีเสมอเป็น 2-2 ทุกคนทีเนี้ย 2-2 ทำไงอ่ะเพราะว่าในฤดูกาลนี้เขาไม่ได้มีแบบนัดเหย้านัดเยือนอะไรแล้วคือวันเนี้ยมันต้องรู้ผลให้ได้ว่าใครจะชนะ ก็เลยทำให้นะคะคนที่จะต้องตื่นไปทำงานตอนเช้าเนี่ย ได้นอนดึกกันต่อนะคะเพราะว่าก็อยากรู้อยากเห็นไงว่าสุดท้ายแล้วใครจะชนะนะคะทุกคนก็ ในเกมนี้ก็มีการต่อเวลาพิเศษออกไปอีก30นาทีนะคะทุกคน ฉ่ำ นอนดึกฉ่ำนะคะแล้วก็เป็นคาวาซากิฟอนทาเล่นะคะที่สามารถซัดประตูชัยให้ทีม เข้าไปเล่นในรอบถัดไปได้นะคะก็ชนะไปด้วยสกอร์3-2นะคะทุกคนก็ ขอแสดงความยินดีกับคาวาซากิฟอนตาเล่ด้วย เฮ้ยทำไมตบไม่โดน ตบโดน <laughs> ดีใจด้วยก็เป็นหนึ่งเดียวจากเอเชียตะวันออกเลยนะคะสำหรับคาวาซากิฟอนทาเล่นะคะ ที่จะเข้าไปเล่นรอบ 4 ทีมสุดท้าย แล้วก็จะไปเจอกับทีมจาก ซาอุดิอาระเบียทั้ง 3 ทีมเลยนะคะ คือ ไม่เขาไปเจอทีมเดียว แต่ว่าไอ้ 3 ทีมที่เข้าไปก่อนหน้านั้นอะคือมาจากซาอุทั้งหมดเลยนะคะทุกคน รายการนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ 29 แล้วก็ 30 เมษายนนี้นะทุกคน ก็แข่งกันทั้งหมด 2 คู่นะคะ คู่แรกเนี่ยก็จะเป็นอัลอาลีกับอัลฮิลานนะคะ แล้วก็คู่ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นอัลนาเซอร์กับอัลคาวาว้ายไม่ใช่อัลคาวาซากิจะว่า อัลนาเซอร์จะเจอกับคาวาซากิฟอนทัลเล่นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมารอดูนะคะ ทุกคนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้วย ACL ELITE นะคะ จะตกเป็นของใคร เป็นของซาอุ หรือว่าจะเป็นของญี่ปุ่น อ่ะ ซาอุมี 3 ทีม ยังไงดี อ่ะ ก็มารอดูกันนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนละจ้า บาย